สวัสดีครับหมอตู่จักรินนะครับ มีคนถามมาเยอะว่าตัดหน้าอกเนี่ย มันจะเป็นทรงกล้ามออกมาไงต้องไป take ฮอร์โมนอะไรหรือเปล่านะครับ คนไข้ของผมส่วนใหญ่นะครับผมว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยคือ <laughs> ที่ไม่ได้ take ฮอร์โมนนะครับ แล้วก็กล้ามขึ้นเนี่ยจากไปออกกำลังกายตนเองนะครับ คราวนี้กล้ามมันจะเป็นยังไงเนาะในในผู้หญิงกับผู้ชาย จากประสบการณ์การผ่าตัดของผมนะครับ ที่ที่เห็นมาทั้งหมด คือกล้ามเนื้อเนี่ยกล้ามเนื้อตรงนี้ที่เขาเรียก pectoralis major เนี่ยกล้ามหน้าอกเนี่ยในผู้หญิงกับในผู้ชายไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนกัน ส่วนใหญ่ผู้หญิงเนี่ยผู้ชายจะมีเต็มอย่างผมเนี่ยจะมีเต็ม ผู้หญิงส่วนใหญ่จะไม่มีเต็มอย่างนี้ครับ เจอน้อยมากที่ที่จะกล้ามเนื้อเต็มนี้ ส่วนใหญ่จะมีส่วนบนบางทีหายไปตรงนี้บ้างบางทีมาตรงนี้บ้างนะครับ แต่ละคนเนี่ยมีความแตกต่างกันค่อนเยอะ จะเจอคนที่มีกล้ามเต็มอย่างเงี้ยโหน้อยมากครับ น้อยมาก ผมว่าสักห้าเปอร์เซ็นต์มั้งเท่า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 ที่ผ่าตัดมาเนาะคราวนี้เวลาเราออกแบบปุ๊บเนี่ย เราจะไล่เขาตามแนวกล้ามที่เป็นธรรมชาติเขาเพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยจะออกมาที่แตกต่างกันก็จะคือเป็นแนวเป็นแนวทรงตามธรรมชาติที่ที่โครงสร้างก็เป็นอยู่เนาะคราวนี้ไอ้โครงสร้างที่เป็นเนี่ยมันจะคือมันมีสองส่วนคือหนึ่งตัวกล้ามเนื้อไอ้สองคือตัวซี่โครงบางคนกล้ามไม่ค่อยมีหรอกแต่ตัวซี่โครงเนี่ยเหมือนกล้ามเลยนะครับ เหมือนกล้ามเลย แล้วก็ตัวซี่โครงผู้ชายผู้หญิงมัน เออเรียกว่าผู้ชายกับทานเมนเนี่ยจะต่างกันนิดนึงอย่างของผมเนี่ยเห็นไหมเรียบๆลงไปไล่ไป ไม่ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ แต่บางคนที่เขารัดเต้านมมาเยอะเนี่ยบางทีรัดรัดมาเยอะจนตัวซี่โครงเนี่ย มันผิดรูปมีบุ๋มลงไปพอรัดตรงนี้เสร็จปุ๊บหายใจไม่ได้ตรงนี้กระดกไอ้ตรงข้างล่างกระดกออก ก็จะเป็นอย่างนี้ปุ๊บแล้วกระดกมีความผิดรูปไปนะบางทีมันมีเต้านมอยู่เนี่ยเราจะมองไม่เห็น แต่พอเอาเต้านมออกเสร็จปุ๊บเออเราเห็นเลยไอ้ตรงนี้บุ๋มไปตรงนี้เรารัดแน่นไปตรงนี้ หรือว่าบางคนท้องใหญ่อ้วนๆท้องใหญ่เวลาไอ้แรงในหน้าท้องเยอะมันก็จะดันดันขอบที่โครงตรงนี้ให้เปิดขึ้นมานะครับ จะเป็นรูปแบบอีกแบบนึงเพราะฉะนั้นเราเราตัดเนี่ยเราต้องดูว่าคนเนี้ยรูปร่างเป็นอย่างเงี้ยนะที่โครงเป็นอย่างเงี้ยเวลาไล่ต้องไล่เป็นไงมันถึงจะเห็นออกมาดูแนวได้ได้ได้สวยแบบที่เขาเป็นครับ